ก็สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา ยี่สิบห้า สตางค์ รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบก็เป็นขอบฟันเฟืองปกตินะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ โลหะที่ใช้นำมาผลิตนะครับ ก็เป็นเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมสะสมไว้นะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ สภาพค่อนข้างเก่านะครับ แต่ก็ยังดูแล้วมีความงดงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ ยังไม่มีร้านค้าประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติดีแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งนะครับ ตามแผงขายเหรียญนะครับ ตามตลาดนัดคลองถมนะครับ ตามที่ผมได้เดินดูนะครับ ก็ไม่มีวางขายนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุว่าใครที่มีอยู่นั้นก็อาจจะเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าพูดโดยรวมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นเยอะนะครับ จึงสามารถ ยังได้พบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้น หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเลยนะครับ ก็ถือว่ามหาศาลนะครับ จึงทำให้เหรียญนี้นั้นยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ จึงยังไม่มีราคานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราชอบที่จะสะสม เพื่อเป็นความสุข เพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ ก็สามารถสะสมได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีราคานะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าท่านใดจะพบเจอหรือว่ามีอยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้เก็บสะสมไว้นะครับ